คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ดวงชะตาในช่วงเดือนตุลาคม มี5เรื่องด้วยกันอย่าทำเด็ดขาด และก็มี5สิ่งที่จะต้องระวังอย่าให้เกิดขึ้น สวัสดีคุณผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่านครับ สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น ถือว่ามีโชคชะตาที่ดี มีนางฟ้ามีเทวดาคุ้มครองถือว่าเป็นวันแข็งวันหนึ่ง สำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น ลักษณะนิสัยเป็นคนที่สุขุมนุ่มลึก เป็นคนที่หลายคนคาดเดาอารมณ์คาดเดาความคิดได้ยากมาก เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งแต่ลึกๆแล้วคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นเป็นคนจิตใจดี แอบชอบแอบหลงไหลธรรมชาติชอบความสวยงาม มีความอ่อนน้อมอ่อนโยนในตัวเอง และเป็นคนรักพี่รักน้องรักเพื่อนรักพ้องอย่างมาก ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ซึ่งในช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนั้น ถือว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี มีเกณฑ์ดวงชะตาที่ดูราบรื่น การเงินการทองก็ถือว่าในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ไป หากอยากได้เงินอยากได้ทองก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่ดีที่เหมาะสมที่จะได้ครอบครองสิ่งของเหล่านั้น ซึ่งการงานของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นถือว่าการงานจากนี้ไป จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจากที่เคยลุ่มๆดอนๆมา ต่อจากนี้จะมีการสนับสนุนจากเพื่อนได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานคอยเป็นแบ็คคอยสนับสนุน และในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็จะมีคนหมุนเวียนเข้ามาในชีวิตอย่างต่อเนื่อง เข้ามาเพื่อให้ศึกษาดูใจกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็จะเหมือนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันบ้างหนักบ้างเบาบ้างก็จะมีเกิดขึ้นเช่นกัน ซึ่งโดยรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในหลายๆอย่าง แต่ลักษณะนิสัยของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น ลึกๆค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เดาอารมณ์ยาก บางครั้งก็มีอารมณ์ขึ้นลงๆบ่อยครั้ง แต่เป็นคนใจกว้าง หากทำอะไรหรือตั้งใจทำอะไรแล้ว ค่อนข้างที่จะตั้งใจทำอย่างมาก ซึ่งนั่นจึงมีผลไปถึงการงานที่จะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นความสามารถของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี 5 เรื่องด้วยกันที่ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นอย่าทำเด็ดขาด และก็มี 5 สิ่งที่จะต้องระวังอย่าให้เกิดขึ้น สำหรับ 5 เรื่องอย่าทำเด็ดขาดสำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี 1. อย่าตัดสินใจด้วยตัวเองทุกเรื่อง ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองสูง มีภาวะความเป็นผู้นำ แต่ในบางครั้งการเกิดปัญหาต่างๆ หรือมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น หรือมีความจำเป็นในการที่จะต้องตัดสินใจกระทันหัน ขอให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนำปัญหาต่างๆมาปรึกษาคนที่มีประสบการณ์ นำปัญหามาปรึกษาครอบครัว เพื่อช่วยกันหาทางแก้ไข ซึ่งหากผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ตัดสินใจด้วยตัวเองแบบไม่รอบคอบ ไม่ว่าจะด้วยความรีบร้อน หรือความมั่นใจในตัวเองมากเกินไป มีเกณฑ์นำพาให้ครอบครัวเดือดร้อน หรือมีผลกระทบต่อสิ่งที่อยู่รอบตัวได้ 2. อย่าทำงานหนักหรือหักโหมงานจนเกินไป สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีไฟในการทำงานสูง เป็นคนมุ่งมั่น ทำอะไรเกินร้อยเสมอ ซึ่งในบางครั้งจะทำให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ค่อนข้างจะพักผ่อนน้อย ทำให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น ค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยู่บ่อยครั้ง และการทำงานหนักเกินไปจะทำให้คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา พนักงานรู้สึกท้อรู้สึกเหนื่อยได้เช่นกัน 3. อย่าใช้อารมณ์หรือความใจร้อนตัดสินใจตัดสินปัญหาเด็ดขาด สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ลึกๆแล้วเป็นคนที่ใจร้อนอารมณ์ค่อนข้างฉุนเฉียวง่าย ซึ่งหากผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น อยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง ขอให้ใช้เหตุผลใช้สติ อย่าใช้ความโกรธ อย่าใช้ความโมโห หรืออย่าใช้ความสะใจเข้ามาเป็นตัวในการตัดสิน อย่าแกล้งใครเด็ดขาด เพราะอนาคตผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี มีเกณฑ์ที่จะต้องเสียใจกับการตัดสินใจ เพราะใช้อารมณ์ก็เป็นได้ 4. อย่าติดงานเลี้ยงหรือติดการสังสรรค์มากจนเกินไป ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นค่อนข้างที่จะรู้จักคนเยอะมีสังคม เข้ากับผู้คนต่างๆ เข้ากับคนหลายกลุ่มได้ง่าย จึงทำให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น ค่อนข้างที่จะกินเลี้ยงสังสรรค์บ่อยครั้ง ก็ขอให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ระวังค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น ระวังค่าใช้จ่ายที่จะมีมากเกินไป เพราะอนาคตหากผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี มีความจำเป็นที่จะต้องใช้จ่าย ในด้านอื่นๆ หรือในส่วนอื่นๆนั้น ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีจะได้ไม่ต้องเดือดร้อน หรือไม่ต้องไปหยิบยืมใคร 5. อย่าค้ำประกันหรือออกตัวรับแทนใครเด็ดขาด สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น เป็นคนที่รักเพื่อนรักพ้อง รักพี่รักน้อง นิสัยชอบช่วยเหลือคนอื่น ใจกว้าง และมีคนรู้จักมากมาย ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น ขอเตือนเลยว่าอย่าไปค้ำประกันหรือออกตัวรับแทนใครเด็ดขาด มีเกณฑ์มีโอกาสจะเดือดร้อนในช่วงปลายปี เพราะความใจดีของตัวเอง หรือมีเกณฑ์ทำให้เสียเพื่อนเสียคนรู้จักจากการทะเลาะผิดใจกัน สำหรับ 5 สิ่งที่จะต้องระวังอย่าให้เกิดขึ้น 1. ระวังการทะเลาะการผิดใจกับคนรอบข้างรอบตัว ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น เป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบใคร และไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบเช่นกัน ก็ขอให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ระวังปัญหาที่สะสมที่ค้างคากันมานาน ระวังช่วงกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไป ปัญหาเหล่านั้นมีโอกาสจะหวนคืนกลับมาอีกครั้ง จะเกิดประเด็น ก็ขอให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ระวังข้อนี้เอาไว้ 2. ระวังการเดินทาง ระวังอุบัติเหตุต่างๆ ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีจะมีการเดินทางค่อนข้างบ่อย มีการเดินทางไปทำงานไปท่องเที่ยวต่างๆ หรือไปงานเลี้ยงสังสรรค์อยู่เป็นประจำ ก็ขอให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ระวังการเดินทางให้ดี อย่าประมาท ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ซึ่งนั่นอาจจะทำให้เกิดความเสียหายตามมาได้ 3. ระวังคำพูดยุแยงจากคนรอบข้างหรือคนที่ไม่หวังดี ข้อนี้ถือว่าค่อนข้างมีความสำคัญอย่างมาก ขอให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ขอให้หนักแน่นเชื่อตัวเองเข้าไว้ และต้องหนักแน่นเชื่อครอบครัว ไม่ว่าจะทำอะไร อย่าให้คำพูดของคนอื่น มาทำให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีไขว้เขวเด็ดขาด เช่น หากผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี อยากหรือจะลงมือทำอะไรสักอย่าง ศึกษาข้อมูลทุกอย่างมาพร้อม ทุกอย่างพร้อมจังหวะได้ที่จะลงมือทำ มีเพียงแค่คนรอบข้างพูดขึ้นมาว่า ไม่เหมาะสม ไม่ดี และไม่ควร คำพูดเหล่านั้นทำให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีเกิดความรู้สึกไขว้เขวและมีความคิดที่จะล้มเลิกมีความคิดที่จะไม่ลงมือทำอะไรซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างมากก็ขอให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีจงเชื่อมั่นตัวเองและเชื่อมั่นครอบครัวเป็นสำคัญ ข้อที่ 4 ระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นค่อนข้างจะมีอารมณ์เบื่อง่าย ซึ่งสิ่งของบางอย่างอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนมือค่อนข้างบ่อยทั้งที่มีความจำเป็นและไม่มีความจำเป็นก็ตาม ซึ่งหากช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีกำลังทำงานกำลังหารายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ก็ขอให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้น เก็บออมและประหยัดเพราะในอนาคตผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี จะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนไม่ว่าจะค่าใช้จ่ายในส่วนของตัวเองหรือค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวก็ตาม 5. ระวังการสูญเสียของรัก ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีขอให้ระวังทรัพย์สินของมีค่าต่างๆจะสูญหายจะตกหล่น ไม่ว่าจะไปท่องเที่ยวหรือไปทำงานและสิ่งที่จะต้องระวังก็คือสัตว์เลี้ยง หากสัตว์เลี้ยงมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือไม่สบาย ควรที่จะรีบนำไปรักษาไปพบแพทย์ เพราะถ้าหากทิ้งไว้ มีเกณฑ์ทำให้สัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยทรมานหรือถึงขั้นสูญเสียได้เช่นกัน ซึ่งการดูดวงชะตาทั้งหมดนี้เป็นการดูดวงชะตาแบบกว้างๆไม่ใช่เจาะจงดูของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ดูเพื่อให้เป็นแนวทางพยากรณ์ให้เป็นแนวการใช้ชีวิต ทุกอย่างเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆหรือทุกครั้งที่เรามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆนั้นจะได้แจ้งเตือนในมือถือของท่านได้ทันที แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ